สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ A to Z by ดรเต๋านะครับ วันนี้จะพูดในเรื่องของกลูตาไทโอนเรามาดูกันว่ากลูตาไทโอนเนี่ยมีข้อมูลมี detail ยังไงบ้างนะครับกลูตาไทโอนเนี่ยเป็น ประกอบไปด้วยกรดอะมิโน 3 ตัว นะครับซิสเทอีน ไกลซีน และพวกกลุ่มกลูตามีน นะครับ glutamic acid ซึ่งตรงตัวของกลูตาไทโอนเนี่ย มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่ร่างกายสามารถสร้างเองได้ นะครับ protect อะไร protect เม็ดเลือดแดงไม่ให้แตกง่ายอย่างเงี้ยเป็นต้น protect เซลล์ต่างๆนะครับให้ไม่ถูกทำลายไปนะครับ ตัวของกลูตาไทโอนเนี่ยมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่ากลุ่มซัลเฟอร์ หรือเรียกว่า thiol group นะครับกลุ่มซัลเฟอร์นี่คือกำมะถัน มันมีกลุ่มกำมะถันอยู่ ซึ่งตัวกลุ่มกำมะถันเนี่ยนะครับมันจะสามารถที่จะจับโลหะหนักได้ดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลูตาไทโอนเนี่ยเป็นตัวหนึ่งในการที่จะดีท็อกโลหะหนักออกจากร่างกายได้ สารต่างๆที่มีกลุ่มกำมะถันก็คืออะไรก็ตามที่มันเหม็นๆนะฮะ เหม็นๆเหมือนตดนะอันนั้นแหละจะมีกำมะถันเยอะ อย่างเช่นอะไรบ้างฮะกระเทียมอย่างเงี้ยเป็นต้น ดอกไม้ฝรั่งอย่างเงี้ยครับต้นหอมจะมีพวกกลุ่มกำมะถันค่อนข้างเยอะอะไรที่มันเหม็นๆเหมือนตดนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในกลุ่มอาหารหรือกลุ่มผักเหล่านี้นะครับ ก็เป็นส่วนที่มีสามารถที่จะจับกับโลหะหนัก แล้วก็เคลียร์โลหะหนักออกจากร่างกายได้ดีกลูตาไทโอนเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างจริงๆครับ อันแรกเลยเนี่ยคือเป็นสาร antioxidant และมันตัวมันเองจะ ไม่กลายเป็นอนุมูลอิสระเสียเอง และหน้าที่มันที่จริงแล้วเนี่ย มันมีหน้าที่ในการที่ช่วยให้วิตามินซีและวิตามินอ e เนี่ยที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันเนี่ยนะครับผมเมื่อมันไป ให้อิเล็กตรอน กับตัวของอนุมูลอิสระแล้วปุ๊บตัวมันเองอ่ะมันจะเป็นอนุมูลอิสระเสียเอง นั้นตัวของกลูตาไทโอนเนี่ยมันจะคืนชีพให้กับวิตามินซีและวิตามินอ e เนี่ยกลับมาใช้ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วตัวมันเองก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายสามารถสร้างได้เอง ต่อมาเนี่ยในเรื่องของ health heart นะครับก็คือในเรื่องของหัวใจเนี่ย มันก็สามารถเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ตัวของprotect ของหัวใจของเรานะครับไม่ให้มีเส้นเลือดตีบอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ ลดพวกไขมันตัวเลว เพิ่มไขมันตัวดีได้ด้วย อันต่อมาเนี่ย ตัวของกลูตาไทโอนเนี่ยมัน ช่วยในการดีท็อกตับ การดีท็อกตับเนี่ยปกติแล้วสมมติว่าเรามีสารพิษเรากินยาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลงไปเนี่ยตับก็มีหน้าที่จะดีท็อกขับมันออก การดีท็อกของตับมีทั้งหมด 2 เฟส ซึ่งกลูตาไทโอนเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับการดีท็อกของตับทั้ง 2 เฟสเลยนะครับ ก็สามารถทำให้ขับสารพิษได้ดี อันต่อมาเนื่องจากว่ามันมีกลุ่มที่เป็นกำมะถัน กลุ่มหรือเรียกว่ากลุ่มไทออลเนี่ย มันก็เลยจับกับตัวของ พวก toxin metal ที่เป็นพวกพิษโลหะหนักได้ดี แล้วก็ขับออกทางปัสสาวะได้ดีนะครับ ต่อมาเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่ม ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ย พวกกลุ่มเม็ดเลือดขาวอย่างเงี้ยครับทำงานได้ดีขึ้น จากการให้กลูตาไทโอน ต่อมามาดูกันนะมันทำให้เราผิวขาวได้ด้วย การ ฉีดกลูตาไทโอนเข้าไปเนี่ยนะครับหรือการ กิน กลุ่มพวก amino acid เข้าไปเนี่ยที่สร้างกลูตาไทโอนเนี่ยมันจะทำให้ ตัวเมลานินของเราเนี่ยเปลี่ยน type สำคัญนะครับ เปลี่ยน type เฉยๆไม่ได้ ลดจำนวนเมลานิน เมลานินเนี่ยคือตัวของเม็ดสีที่อยู่ที่ผิวหนังของเรา นะมันเปลี่ยนจาก type อะไร เปลี่ยนจาก type ยูเมลานินกลายเป็นฟีโอเมลานิน ยูเมลานินเนี่ยจะเป็น type เม็ดสีของคนผิวดำอันมันเปลี่ยนจาก type เม็ดสีของคนผิวดำไปสู่ฟีโอเมลานินซึ่งเป็น type เม็ดสีของคนผิวขาว เราจึงขาวขึ้น นะครับแต่ไม่ใช่ไปลดจำนวนของเมลานิน ไม่ใช่ลดจำนวนของเม็ดสีเพราะฉะนั้นจำนวนของเม็ดสีเราเท่าเดิม เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆฉีดกลูตาไทโอนไม่จำเป็นต้องกังวลว่าตัวเม็ดสีเราจะลดลงแล้วเราจะไม่สามารถ protect UV จากผิวหนังหรือเราไม่สามารถที่จะป้องกันในเรื่องของมะเร็งผิวหนังได้ไม่เกี่ยวกันนะครับ การฉีดกลูตาไทโอนไม่ได้เพิ่มในเรื่องของมะเร็งของผิวหนัง มันแค่เปลี่ยน type เฉยๆแต่ไม่ได้ลดจำนวนของเม็ดสีนะครับ ต่อมาอันนี้ฮะก็คือสามารถที่จะเอาวิตามินซีเนี่ยที่ถูกใช้ไปแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ นะครับก็คือเปลี่ยนวิตามินซีที่เป็น inactive form กลายเป็น active form แล้วก็สามารถที่จะมาต้านอนุมูลอิสระได้ต่อนะแล้วตัวเองก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระของตัวมันเองด้วย แล้วตัวมันเองล่ะเพราะเมื่อไหร่มันจ่ายอิเล็กตรอนไปปุ๊บเนี่ยตัวมันเองเนี่ย มันจะไม่เป็นอนุมูลอิสระเสียเองครับเพราะว่าตัวมันเองหนึ่งตัว จับกับตัวมันอีกหนึ่งตัวเป็นสองตัวก็จับเข้าคู่กัน ก็พอดี มันก็จะไม่เสียอิเล็กตรอนมัน match กันพอดี นะครับ ซึ่งขบวนการการเปลี่ยนเนี่ยก็คือตัวที่ active เนี่ยจะเรียกว่า reduce glutathione นี่คือเป็นตัวที่ active ตัวที่ไม่ active ก็คือ oxidize glutathione หันการเปลี่ยน oxidize glutathione ตัวที่ไม่ active กลายเป็น reduce glutathione ที่ตัวที่เป็น active เนี่ยต้องใช้ตัวของวิตามิน B2 และวิตามิน B3 ก็คือไรโบฟลาวินกับตัวของ NAD นะครับในการเปลี่ยน และจากการให้วิธีการให้มันจ่ายอิเล็กตรอนออกไปกับตัวของอนุมูลอิสระเนี่ยมันต้องใช้ในกลุ่มที่เป็นของซีลีเนียม ซึ่งเป็น cofactor อันหนึ่งของเอนไซม์ที่เรียกว่ากลูตาไทโอนเพอร์ออกซิเดส พูดกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เพราะว่ากลูตาไทโอนเนี่ยมันจะลดลงฮะอย่างรวดเร็วเลย ในคนไข้ที่อายุประมาณสัก 40-45 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมาดูกัน supplement ที่เป็นกลูตาไทโอนที่แบบกินเนี่ย มันก็จะมีตั้งแต่กลูตาไทโอนธรรมดานะครับ reduce glutathione ที่ผมบอกว่าเป็น active form ของกลูตาไทโอนหรือเป็น S acetyl glutathione ที่เขาบอกว่ามันจะ absorb ได้ดีดูดซึมได้ดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้ฮะ supplement กลูตาไทโอนทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยก็เพราะว่ามันไม่ควรที่เราจะเลือก supplement กลูตาไทโอนที่แบบกิน เพราะเมื่อไหร่มันอยู่ในอากาศ มันอยู่ใน room temperature เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถ maintain คุณสมบัติการเป็นกลูตาไทโอนได้แบบเดิมเหมือนเดิม และ 2 ก็คือว่ามัน absorb ได้น้อยมากๆเลยฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยกลูตาไทโอนเนี่ยนะฮะเราควรจะต้องเป็นแบบฉีด ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเอากลูตาไทโอนเข้าร่างกายเนี่ย ผมก็แนะนำว่าฉีดดีกว่านะครับ ซึ่งการฉีดกลูตาไทโอนเนี่ยส่วนตัวผมก็ฉีดได้นะครับ ฉีดให้เพื่อนๆได้ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะ ตัวผมเองเนี่ยก็จะฉีดเนี่ยหนึ่งครั้งต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณสัก 600 มิลลิกรัม แต่ว่ามันสามารถ max ได้ถึง 1,200 มิลลิกรัมต่อเดือนนะฮะ ก็ราคาเป็นหลักร้อยฮะไม่ถึงพันนะครับ ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปฉีดหรอก ได้ฮะเหมือนกัน ผมจะมีเทคนิคนะในการกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนตามธรรมชาติ เออทำยังไง อันแรกเลยฮะเพื่อนๆต้องกินสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนก่อนนะครับ สารตั้งต้นของกลูตาไทโอนเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือซิสเตอีน อันที่หนึ่งนะครับซิสเตอีน ซิสเตอีนเนี่ยที่เพื่อนๆจะหากินง่ายสุดก็คือตัวของ NAC ไง NAC ลองก็คือ N-acetyl cysteine ซึ่งตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เป็นกรดอะมิโนสำคัญมากๆเลยในการที่จะสร้างกลูตาไทโอนตัวแรกนะ ซิสตีน ซึ่งตัวของ N-acetyl cysteine เนี่ยเวลากินเข้าไปเนี่ยก็จะมันจะ stable กว่ากิน L-cysteine supplement นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวของ NAC เนี่ยหรือเรียกว่า NAC ลองอันเนี้ยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการติดเชื้อระบบ หลอดลมนะครับ เขามีการฉีด NAC ลองนะครับในคนที่มีภาวะที่ ติดแอลกอฮอล์หรือมีภาวะที่มี toxin toxic สารพิษจากการกินพาราเซตามอล overdose นะครับเขาก็จะฉีดตัวของ NAC ลอง หรือไม่สำหรับตัวผมเองก็เคยใช้ในเรื่องของการ ฉีดพวก สารเรืองแสงเวลาทำพวกMRI อะไรพวกนี้นะครับผมก็จะช่วยก็จะเอา NAC ลองเนี่ยช่วยนะครับ ซึ่งตัวของ NAC ลองเนี่ย หรือตัวของซิสตีนเนี่ยมันไม่ได้จาก NAC ลองอย่างเดียว นะมันก็ได้จากอย่างอื่นได้ด้วย นะครับก็คือกินไข่นี่แหละ ตัวไข่เนี่ยก็มีซิสตีนเนี่ยสูง นะครับโดยส่วนตัวของผมเนี่ยนะผมก็จะกินไข่เป็นหลักนะแล้วก็อาจจะกินตัว NAC ลองเสริม อาจจะว่าสักแบบ วันหนึ่งเม็ดหนึ่งเว้นสัก2-3วันกินอีกเม็ดหนึ่งเสริมเอานะครับผมเพราะว่าตัวของซิสตีนเนี่ยก็ได้จากไข่เหมือนกันครับราคาก็ไม่แพงด้วย นี่ก็ว่ากันไปนะครับตัวของ NAC ลองนะครับช่วยในเรื่องของ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เพราะว่าเป็นสารตั้งต้นของตัวของกลูตาไทโอนและสำคัญก็คือว่าช่วยในเรื่องของแก้ไอนะครับที่เรากินกันนะ อันนี้นะครับคือตัวของ NAC ลองนะแต่ NAC ลองเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องกินทุกวันอย่างที่บอกนะก็คือเพื่อนๆสามารถหาซิสตีนเนี่ยจากไข่ก็ได้เพราะตัว NAC ลองจริงๆเนี่ยหลอดหนึ่งมัน200กว่าบาทเพราะฉะนั้นแล้วเม็ดหนึ่งเนี่ยมันตก20กว่าบาทก็ค่อนข้างแพง ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าใครมีเอาไปใช้ได้ก็กินเสริมไปนะ ตัวต่อมาก็คือไกลซีน ไกลซีนเนี่ยนอกจากสร้างกลูตาไทโอนได้แล้วนะที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญเนี่ยในการสร้างเลือด นะครับในการสร้างเลือดเนี่ยต้องใช้ไกลซีนในการสร้าง ช่วยในเรื่องของพวกบาดแผลการ healing ของบาดแผลนะ ช่วยในเรื่องของการสร้าง น้ำดี การสร้างน้ำดีนี่สำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการดีท็อกโดยเฉพาะดีท็อกในตับนะเรามาดูกันช่วยในเรื่องของการสร้างกลูตาไทโอนนะครับ ช่วยในเรื่องของ ระบบภูมิคุ้มกันช่วยในเรื่องของสารสื่อประสาทโดยเฉพาะสารสื่อประสาทที่ทำให้เรา calm down ลง และสร้างพวกครีเอติน ครีเอตินเนี่ยเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่ง ที่จะคุ้นหูคุ้นตากันในนักเล่นกล้าม มันช่วยสร้างกล้ามให้เรานะครับโดยเฉพาะแบบคนไปยกน้ำหนักแบบนี้เขาก็จะใช้ตัวของ พลังงานจากตัวของครีเอตินนะครับ นี่ก็พูดไปแล้วเนาะจากนั้นปุ๊บก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็น คนสร้างในเรื่องของ serine นะครับเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็คือการดีท็อกตัวของไกลซีนเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยในการดีท็อกของตับที่เป็นเฟส2เป็นสำคัญนะครับผมทำให้ดีท็อกตับดีขึ้นดีท็อกสารพิษดีขึ้นในตับ ตัวผมเองก็ มี supplement ไกลซีนบ้างนะครับคู่กับตัวของแนกลอง2ตัว ตัวที่ 3 ที่ช่วยในการสร้างกลูตาไทโอนคือพวกกลุ่ม glutamic acid กลูตาเมตกลูตามีนกลุ่มนี้นะก็สามารถที่จะสร้างกลูตาไทโอนได้ด้วยก็มี 3 ตัวเนาะ ตัวของซิสซีอีน นะครับตัวของ ไกลซีน และตัวของกลูตามีนกลูตามิกหรือกลูตาเมตนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยขาดนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกินได้ปกติจากตัวของเนื้อสัตว์หรืออะไรพวกนี้นะแต่ว่าคนที่ควรต้องเสริมกลูตามีนก็คือมีภาวะอย่างเช่นแบบ burn อย่างเงี้ยครับมีภาวะที่เป็น trauma แบบเนี้ยคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะให้น้ำเกลือ ให้ IV ที่เป็น IV ที่เป็นโปรตีน นะครับซึ่งตัวนั้นแหละก็คือตัวของกลูตามีนอันนี้แหละ นะครับช่วยทำให้wound healing ดีขึ้นช่วยในเรื่องของแผลผ่าตัดดีขึ้นอะไรประมาณนี้ อีกอันนึงก็คือว่าคนที่เป็น โรคพวกลำไส้รั่ว เขาก็จะsupplement พวกกลูตาเมตนะครับผมในโรคพวก ช่วยรักษาแบบผนังลำไส้ให้มันดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับในกลุ่มโรคนี้เนี่ยเป็นต้น อีกอันนึงคือกลูตาเมตเนี่ยมันเป็นโปรตีนที่สร้างรสชาติอูมามิให้เราฮะ เพราะแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยมักไม่ค่อยขาดเพราะว่าอะไรฮะมันอยู่ในโมโนโซเดียมกลูตาเมต ผงชูรสเนี่ยแหละฮะ ตัวของกลูตามีนกลูตาเมตเนี่ยมันทำให้รสชาติของเราเนี่ยในลิ้นเราเนี่ยเป็นรสชาติอูมามิได้ นะครับนั้นคนไทยก็อาจจะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ครับยกเว้นมีภาวะที่จะต้องใช้ ตัวของกลูตามีนเพิ่มขึ้นนะครับ เขาพบว่าใน paper นะเขาพบว่าการให้ แนกลองนะครับกินแนกลองกับตัวของไกลซีนเนี่ยนะครับช่วยเพิ่มอายุขัยได้ด้วยนะ มันเพิ่มอายุขัยจากการที่อันนี้ทำในหนูนะครับผมก็คือทำให้ตัวของ ไมโทคอนเดรียก็คือตัวเซลล์ ก็คือตัวส่วนประกอบของเซลล์ที่สร้างพลังงานเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น นะครับผมทั้งไมโทคอนเดรียทั้งในหัวใจ ทั้งในตับในไตเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะเพิ่มตัวของ health span แล้วก็ life span ได้แต่ที่ทำในหนูนะ เขาพบว่าอีก paper หนึ่งก็พบว่าการกินตัวของไกลซีนเดียวๆนะตัวเดียวนะก็สามารถที่จะเพิ่ม lifespan ในหนูได้เช่นเดียวกันประมาณ 4-6% การกิน NAC ลองนะครับบวกไกลซีนเนี่ยก็พบว่าช่วยในเรื่องหลายๆอย่างเลยนะครับหนึ่งก็คือลดการอักเสบแน่นอนเพราะว่ามันไปกระตุ้นของกลูตาไทโอนเนาะแล้วก็ในเรื่องของ ดื้อต่ออินซูลินเนี่ยดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพการเรียนรู้การจำดีขึ้น นะครับ เดินดีขึ้น นะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าสามารถออกกำลังกายได้มากขึ้นนะแล้วก็ลดในเรื่องของ body fat ได้ด้วยนะครับลด พวก waist circumference นะครับรอบเอวได้ด้วยนะครับจากการกินตัวของไกลซีนบวก NAC นะครับ12 สัปดาห์ เราให้ตัวของL-carnitine บวก NAC นะครับบวก serine serine ก็คือสร้างจากไกลซีนเนาะคล้ายๆกันก็สามารถที่จะทำให้โควิดหายเร็วได้ขึ้น3วันหายเร็วขึ้น3วัน นะครับแน่นอนว่าอาจจะไปเพิ่มในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของเราอย่างเงี้ยนะฮะ จบไปแล้วนะอันแรก เทคนิคที่2เพื่อนๆต้องกินโคเอนไซม์กับ cofactor มันเข้าไปด้วยในการเพิ่มกลูตาไทโอนในร่างกาย โคเอนไซม์หรือ cofactor อันนั้นเนี่ยก็จะมีหนึ่งก็คือวิตามิน B2 ก็คือไรโบเฟลวินนะครับ วิตามิน B3 ก็คือตัวของ NAD นะครับแล้วก็ซีลีเนียม ตัวของซีลีเนียมเนี่ยเพื่อนๆมักไม่ค่อยขาดหรอกฮะเพราะว่าซีลีเนียมเนี่ยมัน จะมีมากครับในกลุ่มพวกแบบไข่หรือไก่ CP แบบเนี้ยก็จะมีซีลีเนียมใส่ซีลีเนียมมันค่อนข้างเยอะ นะครับส่วนตัวของวิตามิน B2 กับวิตามิน B3 อันเนี้ยก็เพื่อนก็ต้องไปหา supplement เอาเนาะไป boost เอาโดยเฉพาะวิตามิน B3 เนี่ยเป็นอะไรที่มันสำคัญมากๆเลยนะมันมี detail ค่อนข้างเยอะ ข้อที่3ในการที่จะทำให้ร่างกายเรากระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนได้ด้วยตัวเองก็คือเพื่อนๆต้องกระตุ้นยีนการสร้างกลูตาไทโอนฮะ ยีน ในการสร้างกลูตาไทโอนเนี่ยมันจะชื่อว่า NRF2 ยีน เรามาดูในเรื่องของ Hallmark of Aging กันนะ อันนี้เนี่ยมันเป็น paper ที่สำคัญมากว่าเซลล์เราเนี่ยมันแก่ได้อย่างไรนะครับอยู่ในนิตยสารเซลล์ ซึ่งเขาพบว่าอนุมูลอิสระที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันมีข้อดีเหมือนกันฮะเพื่อนๆอนุมูลอิสระเนี่ยมันเหมือนหยินและหยางนะครับ เพื่อนๆต้องมีภาวะที่มีอนุมูลอิสระเล็กน้อย นะครับเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยสร้าง สารต้านอนุมูลอิสระ มันเหมือนกับหยินและหยาง มีอนุมูลอิสระมีสารต้าน มีอนุมูลอิสระมีสารต้าน มันกลมกลืนกันเหมือนเป็นหยินและหยาง แต่ว่าอนุมูลอิสระที่เพื่อนๆต้องได้รับเนี่ยต้องมีปริมาณน้อยๆ ก็จะกระตุ้นการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ตัวหนึ่งก็คือกลูตาไทโอน มันสร้างเองได้นะครับคือผ่านการกระตุ้นยีน NRF2 ยีน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เพื่อนๆอยากจะสร้างกลูตาไทโอนได้เองในร่างกายนะครับ โดยไม่ต้องไปฉีดเนี่ย เพื่อนๆจะต้องทำให้ร่างกายเราเนี่ยลำบากเล็กน้อยนะครับ นี่คือเคล็ดลับเลยนะของการมีอายุยืนนะ มีให้ทำให้เราเซลล์เนี่ยลำบากเล็กน้อย เพราะอะไร การที่มี mild stress เล็กๆนะครับ เช่นแบบร้อนบ้างเย็นบ้างหิวบ้าง เหนื่อยบ้าง เหงื่อออกบ้าง ออกกำลังกายหนักนิดนึงทำให้ออกซิเจนเนี่ยในร่างกายเรามัน drop ลงบ้างเล็กน้อยเนี่ย นะครับผมจะกระตุ้น ยีน NRF2 ฮะ แล้วก็กระตุ้นยีนให้ร่างกายเราเนี่ยสร้าง สารต้านอนุมูลอิสระ ออกมาเองนะครับ อย่างเช่นการออกกำลังกายแบบนี้การออกกำลังกายเนี่ยคือการสร้างอนุมูลอิสระให้ร่างกายนะ ทำให้เราเกิด stress แต่อย่าไปออกแบบหักโหม นะครับ ออกเป็นลักษณะเป็น HIIT นะ แบบนั้นนะก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสร้างกลูตาไทโอนได้เองในร่างกาย รวมทั้งทำให้เราอายุยืนได้ด้วย อันนี้คือเคล็ดลับของอายุยืนเลยนะฮะ ก็เพราะว่า What doesn't kill you make you life longer. No pain no gain นี่คือเรื่องจริง ถ้าเพื่อนๆใช้ชีวิตสบายเกินไปนะ เซลล์มันไม่เคยลำบากเลยเนี่ยนะ เพื่อนๆก็จะอายุไม่ยืนมาก ในช่วงภาวะที่มี stress เล็กๆนะแต่ว่า stress อันนั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้เพื่อนไปทำให้เพื่อนเซลล์เพื่อนตายนะไม่ใช่แบบ stress แบบโอ้โห stress เยอะๆเลยอะทำให้แบบ ตายไปเลยล้มไปเลยแบบเนี้ยไม่เอา นะครับ stress เล็กๆเนี่ยดี กระตุ้นนะครับทำให้เซลล์เนี่ย สร้างสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ no pain no gain นะครับแต่ pain นั้นน่ะต้องไม่ทำให้เราตายไปนะฮะ เล็กๆน้อยๆได้ นะครับก็เพราะว่าการมี stress เล็กๆเนี่ยทำให้ร่างกายเราเนี่ยดีขึ้นอายุยืนมากขึ้น เนี่ยฮะการที่มีอนุมูลอิสระเนี่ยเล็กน้อยนะ ที่ทำให้เซลล์เนี่ยมันตายหรือ damage ไปถึงขั้นตายเนี่ยเขาพบว่ามันจะกระตุ้นยีน หนึ่งก็คือ NRF2 ยีนที่ผมพูดไปแล้ว NRF2 อันนี้แหละเป็นตัวสร้างกลูตาไทโอน และจริงๆแล้วมันกระตุ้นยีนอีกหลายตัวนะครับ อย่างเช่น FOXO ยีน FOXO ยีนนี่คือยีนทำให้เราอายุยืน นะ แล้วก็กระตุ้น เยอะแยะเลยนะ การที่ทำให้เราเซลล์เรามัน stress เล็กๆเนี่ยอย่างเช่นการอดอาหาร การอดอาหารทำให้เราหิวบ้างเนี่ย ก็เป็นการทำให้เราเนี่ย stress เล็ก ๆ เหมือนกัน ดีฮะเป็นผลดี กระตุ้น NRF2 ยีน การทำคีโตนอย่างเงี้ยก็ทำให้ร่างกายเรา stress เล็กๆนะ การออกกำลังกายก็ทำให้ร่างกายเรา stress นะครับ การไป hyperbaric ทำโอโซน หรือกินสารพวกกลุ่มโพลีฟีนอลอย่างเช่นโกโก้นะครับหรือพวก sulforaphane แบบเนี้ย ก็สามารถที่จะทำให้เรากระตุ้นยีน NRF2 ยีน ซึ่ง NRF2 ยีนเนี่ยมันสำคัญยังไง NRF2 ยีนเนี่ยมันจะเปิดยีนมากกว่า 200 ยีนนะยีนเหล่านั้นเนี่ยมันจะช่วยในการดีท็อกนะครับยีนเหล่านั้นเนี่ยจะช่วยในการลดการอักเสบ และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และที่สำคัญคืออะไร มันจะสร้างกลูตาไทโอนให้เราเองตามธรรมชาติ โดยการที่มี oxidative stress หรืออนุมูลอิสระ เล็กน้อย นี่คือ key เลยนะครับ สรุป เทคนิคการกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนตามธรรมชาตินั้นก็คือ 1. กินสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนนะครับ ก็คือซิสเตอีน กลูตามีน และไกลซีน 2. คือกินโคเอนไซม์และ cofactor มันด้วย ก็คือวิตามิน B2 B3 และซีลีเนียม และอันสุดท้าย กระตุ้นยีนการสร้างกลูตาไทโอนคือ NRF2 ยีน โอเคครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ในช่อง Fat Fun Farm นะครับ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ